ทีมช่วยเหลือกำลังจะออกไปนะครับ ตอนนี้มีการลงฉุกเฉินสองร่มแล้วคาดว่าจะค้นหา น่าจะภายใน 3 วันน่าจะเจอ ตอนนี้กำลังรีบออกไปนะครับ
มันเป็นยังไงครับ
อากาศมันเย็น
อากาศมันเย็น
มันมีสูตรก็คือปั๊มน้ำมันเข้าไปก่อน แบบเต็มๆ แล้วก็ถอดปลั๊กหัวเทียนออก แล้วก็ปั่น ปั่นให้เบนซินอ่ะมัน flow ข้างในห้องเผาไหม้แล้วก็ห้องแข้ง เพื่อที่จะให้ส่วนผสมในอากาศมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ปั่นก่อนถอดปลั๊กหัวเทียนออกปั่นประมาณสัก3 รอบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เสียบปลั๊กหัวเทียนพร้อมสตาร์ท มันเป็นยังไงฟังผมไว้นะ ผมนี่เก่งที่สุดแล้วโอ้โห ไม่อยากขี้คุยเลย ไม่ใช่ อากาศมันเย็นเนี่ยสำหรับหน้าหนาวไปนอนแคมปิ้งอยากจะบินร่มบินตอนตื่นเช้ามา มันจะสตาร์ทเครื่องยากมาก มันหนาวนี่แค่เป็น ภาคอีสานนะภาคเหนือนะยิ่งกว่านี้ก็คือวิธีการ ถอดปลั๊กหัวเทียนออก ไม่ใช่ แล้วก็กดน้ำมัน ปั๊มน้ำมันเข้าไปในเครื่อง สติมันยังไม่มาเลย นิดนึง อย่างเข้าใจเลย
มิสเตอร์คิง
Okay. Yeah.
ทีมช่วยเหลือกำลังจะออกไปนะครับ ตอนนี้มีการลงฉุกเฉินสองร่มแล้วคาดว่าจะค้นหา น่าจะภายใน3 วันน่าจะเจอ ตอนนี้กำลังรีบออกไปนะครับ
ภารกิจเราของวันนี้นะครับ บินสามร่มแล้วก็อุบิเหตุหน่อย อีกคนหนึ่งก็อยากจะไปลงเกี่ยวข้าว อีกคนหนึ่งก็พาราเพลนก็ต้องลงในรันเวย์ลาดยาง เดี๋ยวเราจะไปกู้กันครับ
อดทนรอสักนิดหนึ่ง ทำใจดีๆเข้าไว้ ตอนนี้หน่วยกู้ตังเอ้ยกู้ภัยกำลังจะไปช่วยเหลือนะครับ เอาตามคิวครับ เดี๋ยวไปรับครูคิงก่อน
เอาใกล้ๆก่อนนั่งเคลียร์ก่อน เอาใกล้ๆก่อน
โอเคนั้นครูคิงแบกเครื่องมารอเลย โอเคเอานะเอาอาจารย์โตก่อน อาจารย์โตติดต่อไม่ได้ไม่คุยวิทยุเลย ได้สนามโล่งปลอดภัยโอ้ สวยงาม
เราปิดท้ายฝั่งนู้นเลย
ไม่ตอบวิทยุอะไรอะไร อาจารย์โตปากแข็งนะถามอะไรก็ไม่พูด
โอ้ยเวลาเท่าไหร่
มาแล้วครับตอนนี้เรามาดูร่มกันแล้วโอ้โห landing แบบเขาเรียกอะไรลงฉุกเฉินแบบน่าตกใจ
น่าตกใจมาก
เราวิทยุทำไมไม่ตาม
ผมต่อไม่ได้สัญญาณไม่ถึงเสาไม่ดีสงสัยต้องไปเปลี่ยนเสาใหม่
ไม่มีความพร้อมเป็นไงบ้าง
ใช้
เอาหัวใจทำไมไปอยู่นู่น
หัวใจตกอยู่ที่แล้ว ไม่ใช้ดวงเปลืองอีกแล้วกู
ดวงเปลืองอีกแล้ว
มันเป็นยังไงครับ
ต้องถามคนนี้
หน้าสูบหนึ่งทำงานอยู่ตามที่น้ำหมักสันนิษฐานไว้น่าจะไม่เป็นไฟก็อะไรทุกอย่างแต่ว่าโอกาสที่แหวนจะหักเนี่ยโอกาสน้อยมากเนาะน่าจะเป็นไฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรระบบไฟอาจจะไม่
น่าจะเป็นระบบไฟนั่นแหละครับคิดว่านะครับแต่ก็
คิดว่า
ในความโชคดีนะครับคือผมตัดสินใจไม่บินไปไกลนะบินเพื่อที่จะ ถ้ามีปัญหายังไงผมจะลงตรงนี้ได้โอ้โหลมแบบบื้อบื้อ
อย่างนี้กลัวอย่างเดียว
พื้นที่
พอร่มตกปุ๊บดึงกระชากถ้าลมแรงหน่อยนะลึงเราตกนี่เสียว
ก็พยายามคุมร่มให้อยู่นะครับพยายามคุมร่มให้อยู่
โอ้เซียนขนาดนี้ ไม่อยากจะคุยเลย
นี่ครับดูครับดูพื้นที่
อ่ะเก็บร่มเก็บเครื่องไปเคลียร์
สุดยอด
โอเค เป็นไฟอีกไฟหนึ่งที่มัน คือพูดง่ายๆนะครับ สถานที่ในการ take off นะครับ ต้องปลอดภัยแล้วก็ที่ลงฉุกเฉิน ต้องพร้อมทุกเมื่อกับตัวนักบินเองในการตัดสินใจที่จะบังคับร่ม ให้ลงบริเวณจุดไหนที่ปลอดภัย นะครับ สถานที่โล่งๆบังคับร่มไปลงก็จบ ตอนนี้คือก็ลงบนสันอ่าง มันก็จะมีข้อ เสียเหมือนกันนะครับ เนี่ย เครื่องไม่พร้อมอะไรไม่พร้อมอย่าฝืนบิน นะครับ โอเค
Start BKK Start Parameter BKK นะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเป็นสายร้ายดียังไงนะฮะเดี๋ยวไปชมกัน ว่ายังไง ขอให้ปลอดภัยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเก็บกู้นะครับ เก็บกู้ระเบิด ไม่ใช่นะไปเก็บกู้ครูคิง ไม่ใช่ ไปเก็บกู้พารามิเตอร์ที่ลงฉุกเฉิน ถูกแล้วเอาไม่รู้ครูคิงจะเป็นยังไงนะครับ เครื่องก็ยืมผมล่มก็ล่มล่มตัวเอง เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับลงตรงไหนไม่รู้นะครับเพราะว่าสัญญาณวอแดงมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเสนง ห้วยเสนสุกแล้ว เดี๋ยวค่อยไปหลังบ้านกันนะครับโอเคครับไปดูกันเป็นห่วงเหมือนกันนะเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้าง ไปโอเคนิกกี้เป็นยังไงบ้างเป็นห่วงคุกกิ้งไหม เป็นห่วงเนาะโอเคทำหน้าเป็นห่วงสิยิ้มหน่อย
ขี่ไม่แล้ว
ไม่ปล่อยคีย์เลย
โอเค ไปกันเลยเอาไปยังไงนะเดี๋ยวไปดูสิ
คีย์วิทยุอ่ะอย่ากดแช่นานครับ เดี๋ยว PA ไม่ ปล่อยจังหวะว่างด้วย
ยังอยู่
รับทราบ28 6.1
ยังอยู่
หมายถึงครูคิงอ่ะกดคีย์ประมาณห้ามเกิน10 วิข้อความอ่ะ
รับทราบ28
เบืองวิดีโอก็ยิบหายเลย
ที่ซ้อนกัน
โอเคตอนนี้ผมกำลังเดินทางไป รับครูคิงนะที่ลงฉุกเฉินแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดความเสียหายมากน้อยแค่ไหนหรือเกิดปัญหาอะไรครับครูคิงทราบแล้วเปลี่ยน
มาที่ตรง โอเคบันทึกวิดีโอทัน
คีย์มันซ้อนแกรับจากคิงไม่ได้
ถ้าจะออกก็แจ้งก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้บันทึกวิดีโอด้วย328
นะครับ ผมอยู่ตรงถนนหลักเลยตรงคลองชลประทานนะครับ
ทราบผมดูพิกัดของท่านตอนที่ ลดเสียงหน่อยท่าน พิกัดท่านเจอแล้วเดี๋ยวผมจะไปตรงที่หมายตรงที่นั่นแหละ
โอเคนั่นแหละผมอยู่ แต่ว่าผมออกมาแล้ว ผมออกมาจากตรงนาแล้วผมออกมาอยู่คลองชลประทานเลย
อ๋ออยู่ถนนใหญ่แล้วถูกต้อง
โอเคครับผม
รอประมาณ3 วันนะเดี๋ยวเราไปกู้ช่วยเราไปช่วย
ไม่งั้นเดี๋ยวผมโบกรถแถวนี้ไปก่อนแล้วกันครับ
ใส่เอฟเฟกต์
ปีปอปีปอปีปอมาแล้วครับปีปอเห็นแล้วแดงๆเห็นแล้ว
เจอแล้วนะครับทุกคนเจอแล้ว คุณคิงนะ คอนเตอร์ BKK นะ นี่ครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับผม
ไม่ต้องบอกแบรนด์ก็ได้โอ้โหกล้องเพียบเพียบประจำจังเลย
เดี๋ยวกลับรถก่อนกลับรถก่อน
เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้ว
เอาหนุนตั้งนู่นกันนั่งเบิ้งไปเนี่ยเอา โอเค เป็นจังสี่มันเป็นจังสี่
เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะกล้อง นักข่าวช่อง 7ช่อง 3ช่อง 9นะกล้องไปพร้อมกันเลยนะครับ
เอาปิดวิทยุแล้วนะ สองมันเลื่อนเนาะ
เรื่อง
มาแล้วมาแล้วนะครับนักข่าวของเรา
สวัสดีครับมันเป็นอะไรยังไงครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
กองเต็มเลยเอากูไปก่อนผม
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ
มันเป็นอะไรครับ
เครื่องดีซะไม่มี
มันเป็นยังไง
ดีซะไม่มีเลย
มันเป็นยังไง
ได้มาใช้วันนี้หมดเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห ไม่ กูลงขวางลมด้วยแล้วลงไปลงโคลนเลยถ้าตรงตามลมลงโคลนเลยว่าตอนลงกำลังตามลมเลย
มันเป็นยังไง
ไม่ก็เครื่องมันก็ เหมือนจะมาแรงอยู่แหละแต่ว่ามันก็แล้วสักพักมันก็กำหายปุ๊บคามือเลย มันไม่ได้น่าลูกจะไม่น่าจะติดอะไรมันน่าเป็นระบบไฟอะไรของมันอะ หายปุ๊บเลยแล้วตอนลงก็กำลังตามลมเลยกำลังมาทางนี้เลยก็ต้องหักเข้า
มามีปัญหาอะไรไหมฉุกเฉินมีการ
กระแทกเจ็บอะไรหรือเปล่า
อะไรไหมมีไหม
ไม่
ความเสียหายเกิดขึ้นก็
ไม่มีอะไรเสีย
คิดก็จะมีเสียงสอบถามว่ามีความเป็นห่วงว่าเกิดลงฉุกเฉินแล้วอาจจะเป็นต้นไม้หรืออุปสรรคกลัวจะเป็นแบบนั้นก็เลยว่าคุกกิ้งก็บอกแล้วว่าไม่มีปัญหาอะไรลงฉุกเฉินแบบปกติไม่มีปัญหาอะไรก็มีสะดุดเล็กน้อยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ไม่ราบเรียบ
ใช่
โอเคไม่มีปัญหาแล้วก็
เรื่องไปกลับบ้านเรา ยกของขึ้น
บ่าวซอกกาว รายงาน